สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันจันทร์กันนะครับ จากวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าแท่ง 4 ชั่วโมงเนี่ย ทิ้งแดงมาป้าบเลยนะ ราคาลงไปทำ low นะครับ วันนี้อยู่ที่ 1,940 แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาในราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1,944 นะครับ โดยหลักๆที่ทางราคาเนี่ยวันนี้ผมมองว่าผมจะรอย่อ buy นะครับ ย่อ buy ในโซน 1,930 นี่ก็คือตรงนี้ มองว่าแนวต้านนะครับ วันนี้มี 2 ระยะก็คือแนวต้าน 1,951 1,958 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 1,942 และ 1,940 1,930 นะครับ คือหลักๆวันนี้ตลาดอเมริกาเขาปิดนะครับ มีตลาดปอนด์ตลาดอเมริกาเนี่ยเขาปิด ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมี volume เข้ามาหนุนไหมนะครับ ถ้า ในช่วงบ่ายช่วงอะไรไม่มี volume เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูช่วงอเมริกาแล้วกันนะครับอเมริกามันปิดแต่น่าจะมีแรงหลงเหลืออยู่บ้างนะ แต่ที่ทางราคาเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสดันไป 1,951 นะครับ แนวต้าน 1,951 แนวรับ 1,930 นะครับ อิงแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ นะครับ